สวัสดีค่ะ พบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์ไทยในการดูแลโรคสะเก็ดเงินด้วยสมุนไพร วันนี้หมอมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งในช่วงปีใหม่นี้คนไข้หมอก็ได้มีการสังสรรค์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานพวกชาบูหมูกระทะนะคะ หรือว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ วันนี้หมอจะมาคุยในเรื่องของ เอ๊ะทำไมเราดื่มแอลกอฮอล์แล้วผื่นเราถึงเห่อขึ้นนะคะ หรือผู้ป่วยสะเก็ดเงินควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เป็นเพราะสาเหตุอะไรมาฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะ แอลกอฮอล์นะคะ เนื่องจากว่าหากมีการดื่มเข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีความร้อนมากขึ้น มีเลือดฝาด มีใบหน้าที่แดงหรือผิวหนังที่แดงมากขึ้นใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้หลอดเลือดในร่างกายของเราขยายมากขึ้นนั่นเองค่ะ การขยายของหลอดเลือดนี้นะคะทำให้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าลิมโฟไซต์ชนิด T เซลล์ได้ ตรงนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบ หรือก่อให้เกิดการอักเสบนั่นเองค่ะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน รู้สึกว่ามีผื่นแดงขึ้น คันขึ้น หรือว่ามีสะเก็ดเห่อขึ้นได้ แล้วก็ใช้เวลานะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันกว่าจะสงบลง หรือบางท่านก็จะยิ่งเห่อมากขึ้นนะคะ ขยายวงมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยสะเก็ดเงินควรหลีกเลี่ยงที่จะดื่มแอลกอฮอล์เลย ในช่วงระยะเวลาที่รักษานะคะ โดยเฉพาะการทานยาสมุนไพรนะคะ ก็จะไม่แนะนำให้ทานสมุนไพรพร้อมกับการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่ามีผลต่อประสิทธิภาพในการรักษาเช่นเดียวกัน จะทำให้ผื่นเห่อขึ้นได้นะคะ ดังนั้นขอให้คนไข้มีวินัยกลับมาดูแลตัวเองเช่นเดิม ทานยาให้ต่อเนื่อง แล้วก็ ใช้ยาภายนอกเมื่อมีอาการคันนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ระหว่างนี้ผื่นก็จะอาจจะยังไม่ยุบทันที จะให้ค่อยใช้เวลา ในการรักษา แล้วก็ให้มีวินัยในการดูแลตัวเองเช่นเดิมนะคะ